เราเห็นอะไรบ้างจากเสื้อสโมสรไทยลีก
ครับผม
คือมันสะท้อนได้หลายอย่าง
ใช่
มันสะท้อนเรื่องของธุรกิจ
ฮะ
การลงทุนผู้สนับสนุนอะไรเงี้ยเราดูจากเสื้อเนี่ยปีนี้16สโมสรเนี่ย
ใช่ ครับ
มันออกโทนโซนร้อนเยอะหมดเลยนะ
โซนร้อนคืออะไร
เอาเรื่องสีก่อน
โซนร้อนคืออะไร
สีแดงสีส้ม
อ๋อสี
สีโทนแดงดำส้มเนี่ย
อืม
กดไปเป็น10แล้วนะ
เคยคุยกันนะหังนะ คือบ้านเราเป็นสีส้มซะเยอะนะ
เพราะอะไร
เลยแหละ
เอาพูดกันตรงๆนะสายมู1 การเมือง2 การเมืองเกี่ยวด้วย
ครับ ถูก การเมืองนี่ก็ชัดเจน
แต่ว่าสายมูเยอะ
สายมูนี่ก็ <coughs> มูเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมูรายแมตช์ด้วย <laughs>
<laughs> ไอ้นี่หนัก ไอ้มูไรแมนนี่หนัก
แต่ เพราะฉะนั้นทางออกของสายมูหนักๆเนี่ยเขาจะไปลงที่ผู้รักษาประตูไหมพี่
อ๋อเหรออันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
เพราะประตูมันเปลี่ยนได้ไง
อ๋อ
ประตูมันเปลี่ยนเสื้อสีได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนปีชลบุรีได้แชมป์ FA ครับอ่ะ
อ่า
อันนี้ จำไม่ได้นะ
อืม
เขาเขียน
อ๋อเขียนข้างในใช่
ในแถบข้างในเสื้อว่าเสื้อสีอะไรเหมือนรถยนต์อ่ะ
อ่าใช่ใช่
เหมือนรถขาวแต่ว่ารถคันนี้สีดำอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ใช่เขียนว่า ROE ใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะมันมีเขียนว่า ROE ป่ะ
ใครเขียนเอาอีกมันมาจากไหนเอาอีกนี่ไม่เคยได้ยินเลยมาจากไหนวะ
<laughs>